แต่ที่ลินทำไปทั้งหมดเนี่ยมันทำร้ายตัวลินเองด้วย
ลินเหมือนตกนรกคนเดียวมาตลอด เรามาตกนรกพร้อมกันไปทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ
ฉันต้องเป็นคนเจ็บท้องคลอด ฉันต้องเป็นคนให้นมลูก ในขณะที่ผู้ชายอย่างเธอมันไม่ต้องเสียอะไรเลยอะ
ถ้าพี่อยู่ข้างเขามากกว่านี้ เราสองคนก็คงไม่เกินเลยกันหรอกค่ะ
แล้วเธอล่ะ เชื่อใจฉันไหมลิน
ถ้าผมล้มไม่มีทางที่คุณจะไม่เจ็บไปด้วยหรอก
งานมันลาออกได้ แต่เป็นแม่เป็นเมียมันลาออกไม่ได้
เรามาจบเรื่องนี้ดีกว่านะ
ลินจะไม่เลิกกับพี่ ลินจะทำให้พี่กับมันเจ็บไปพร้อมๆ
ดูสดทางช่องวัน 31 และแอป oneD ดูย้อนหลังทางแอป oneD ที่เดียว